สามพัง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 ไหวไหมสามพังไหวไหมสามพังสามพังโอ้โห ปาด มาแล้วอ่ะเปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดนครับโอ้โหหนองคูนี่มาแรงจริงครับสามส่วนแตกไปแล้วครับสามส่วน บ้านแท่นเตรียมตัวไว้นะครับบ้านแท่นกับสามส่วนคู่ต่อไปครับ ตามบนบ้านแท่นกับสามส่วนคู่ต่อไปครับ โอ้กองเชียร์หนองคูนี่สุดยอดมากเลย โอ้ นี่ขนาดไม่ให้ผอบ้านเรือลงด้วยนะครับถ้าผอลงบ้านเรือลงนี่แรงกว่านี้ เอาละครับสามพังจะแก้ตัวได้ไหม สามพังวางแผนดีๆสามพังอ้าว อ้าวดูครับไปแล้วครับกำลังจะปล่อยตัวครับเอาละครับไปแล้วครับเอาแล้วสามพัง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  สามพัง สามพังสามพัง สามพัง เอาแล้วเอาแล้วหนองคูมาแล้ว หนองคูมาแล้วหนองคูมาแล้วเอา เอา หนองคูมาแล้วหนองคูมาแล้ว